หลายคนทราบดีว่า การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และตรวจสุขภาพประจำปีเป็นวิธีพื้นฐานที่จะทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคร้าย แต่กระนั้นยังจำเป็นที่ต้องมีตัวช่วยปกป้องร่างกาย นั่นก็คือ วัคซีน ตัวช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค วัคซีนคือสารที่ฉีดเข้าไปสู่ร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรค วัคซีนผลิตจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว และเชื้อโรคที่อ่อนแอ จนไม่สามารถทำให้เกิดโรคได้ แล้วนำมาฉีดเพื่อให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆ จากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้คนไทยทุกคน รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ฟรีโดยความสมัครใจ แต่ในช่วงแรกนี้กำหนดฉีดวัคซีนให้กลุ่มเสี่ยง ห้า กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งอสม ที่ปฏิบัติงานด่านหน้า สอง ประชาชนที่มีโรคประจำตัว ได้แก่ โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง มะเร็งที่อยู่ในระหว่างเคมีบำบัด รังสีบำบัด ภูมิคุ้มกันบำบัด โรคเบาหวาน โรคอ้วนน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร สาม ประชาชนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป สี่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย ห้า ประชาชนทั่วไปและแรงงานในพื้นที่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนกลุ่มต่างๆ จะมีการฉีดให้ครบอย่างต่อเนื่อง การฉีดวัคซีนอาจมีผลข้างเคียงเกิดขึ้น ซึ่งจะมีกระบวนการในการเฝ้าระวังติดตามและให้การดูแล อย่างไรก็ตาม วัคซีนที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดคือ การสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ สแกนอุณหภูมิ สแกนไทยชนะและหมอชนะกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข